11635 Separate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำ
เมืองนารันทาแคว้นมคธ ประเทศอินเดีย มีสถานที่สำคัญคือ มหาวิทยาลัยนาลันทา อันเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ครั้งอดีต ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ที่นารันทามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญคือ หลวงพ่อพระพุทธองค์ดำ เป็นพระพุทธรูปศิลปะปาละ แกะสลักด้วยหินดำ หน้าตักกว้างประมาณ 59 นิ้ว ชาวพุทธที่ไปจาริกแสวงบุญที่อินเดียส่วนใหญ่จะไม่พลาดที่จะไปสักการะขอพรหลวงพ่อพระพุทธองค์ดำ กล่าวกันว่า ผู้ศรัทธาหากเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย จะนำน้ำมันมาสรงองค์หลวงพ่อพระพุทธองค์ดำ แล้วอธิษฐานขอให้หลวงพ่อพระพุทธองค์ดำบำบัดโรคต่างๆ ก็เป็นมหัศจรรย์ว่าโรคต่างๆได้ถูกบำบัดด้วยพลังความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ศรัทธาที่มาขอพรต่างกรรมต่างวาระ อาทิ ด้านสุขภาพพลานามัย ด้านอาชีพการงาน การเงิน การศึกษาเล่าเรียน ต่างประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยดี จนเป็นที่ประจักษ์ความศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายกรณี นับเป็นเรื่องมหัศจรรย์ยิ่งนัก ในวาระฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ 2555 ทางคณะศรัทธาชาวพุทธไทยอินเดีย นำโดยครูบาชัยมงคลชัยธรรมโมวัดไซย้อย ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธองค์ดำนารันทาขนาดเท่าองค์จริง แกะสลักด้วยหินดำที่อินเดีย ซึ่งเป็นหินดำที่มีพลานุภาพชนิดเดียวกับที่แกะพระพุทธองค์ดำองค์จริง โดยประติมากรพาราณสีใช้เวลาแกะสลักเป็นเวลา 5 เดือน เมื่อแกะสลักและตรวจสอบโดยผู้ชำนาญการด้านพุทธศิลป์แล้วได้อัญเชิญจากอินเดียโดยเครื่องบินขนส่งทางอากาศมายังสนามบินสุวรรณภูมิ และเคลื่อนองค์หลวงพ่อพระพุทธองค์ดำสู่จังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2555 เพื่อประดิษฐานเป็นการถาวรที่วิหารพระพุทธองค์ดำนารันทาวัดไซย้อยตำบลไซย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
น้องต้องการจะเป็นนาย
ระงับและดับทุกข์ภัย
แต่เทวบุตรเทวดาที่อารักขา คุ้มครองหลวงพ่อ พุทธองค์ดำที่ได้เดินทางจากอินเดียมาถึงบ้านเฮาโดย ความปลอดภัยเรียบร้อย
มาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเท มิสังฆัง นะมา มิ นะมะกะรังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุท ธัสสะ อิโต ปรมะเทวาสาพรหมะจะเทวาสานุ อิติภควาพรหมิเทวาจะรัตนังสยารุขะกุมาภะกรณีตังสยทิพังโรยัมภทันตา สัมมาสวนกโรยัมภทัน ตา ธรรมทายสิทธิสังขายะปะระ มราชาพิษณุเทวาอาทิพายาจันทรยาภะปฏิจขังทะลยังมหาราชาติสาภเกเตปิตุมเหนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะ เอสนะสมิงยาคาจมหาราชาติสาภเกเตปิตุมเหนุราคันตุอโรคเยนะสุเขนะ จาสุปปยัญชนะสัมพันนังปริปุจันข้าพเจ้าจะขออนุญาตประกอบพิธีการบวงสรวงเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่วัดไทรย้อยณสถานที่นี้บัดนี้ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญท่านผู้เจริญด้วยปุญญาธิการคือองค์สมเด็จพระนเรศวรผู้ทรงญาณอันเป็นเจ้ามีคุณพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแก่ข้าพเจ้ามีคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทวยเทพประเทวันทั้งหลายข้าพเจ้าจะได้บวงสรวงเพื่อประกอบพิธีการเปิดการนมัสการ มหาพุทธาภิเษกสมโภชองค์พระปฏิมากรองค์พ่อพระพุทธองค์ดำนารันทาหน้าตัก59 นิ้วน้ำหนัก 1,800 กิโลกรัมอันได้อัญเชิญจากประเทศอินเดียเมืองนารันทามาประดิษฐานอันเป็นการถาวรเป็นสิริมงคลณวัดไทรย้อยแห่งนี้บัดนี้ข้าพเจ้าตลอดถึงทายกทาธิกาศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันจัดงานสมโภชขึ้นในการบัดเดี๋ยวนี้ในระหว่างวันที่2ถึงวันที่4ในเทศกาลวัน วิสาขบูชาเทพทั้งร้อยอันนายสิ่งสถิตอยู่ใน ทุกอันว่า อยู่ในช่องกามวจระสวงสวรรค์ อยู่ในรูปพระพุทธรูปมหาพรหม สิริสิริวงศ์ จันตาริเก อยู่ในอากาศ เวหา วิมานเน สิ่ง สถิต อยู่ในมนเทียนสถานที่ ที่เประเก จะคาเมนอันสิง สถิต สถาน ตั้งอยู่ในเกาะแหวง บ้านแคว้นบ้านเมืองน้อย ใหญ่ ตรวนา กาเน อยู่ในหมู่ไม้ ป่าดงพงไพรทั่วทิศ ชลธนา
พระเครื่องยอดนิยมทั้งเก่าและใหม่ เน้นสายตรงจากพระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณ เครื่องรางของขลังขมังเวทคัดสรรมาเพื่อท่านโดยเฉพาะที่สุริยันจันทรา ศูนย์รวมพระเครื่องวัตถุมงคลสายตรง จัดเต็มรับประกันแท้ทุกชิ้น ครบศาสตร์ ครบสูตร ครบเครื่องเรื่องวัตถุมงคล เชิญที่สุริยันจันทรา วชิรธรรมสาธิต 8 สุขุมวิท 101/1 บางนา กรุงเทพ โทรศัพท์ 02 399 2000 089 0050 554 มีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ www.suriyanjantra.com และ www.amulettv.com เสริมดวงเพิ่มทรัพย์รับโชคดีปี 2554 พระศิวลีปางนั่งอุ้มบาทบรรจุพระธาตุพระศิวลี สร้างโดยพระอาจารย์ภูไทยประภากโรวัดเขาแก้วชัยมงคลสุโขทัย โบราณกล่าวไว้ว่าใครที่มีพระศิวลีปางนั่งอุ้มบาทผู้ใดมีไว้บูชาจะทำกิจการใดก็จะมีแต่รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า มีโชคมีลาภไหลมาเทมา อยู่ที่ไหนมีแต่คนรักใคร่เมตตา ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนขัดสนไม่เป็นลาภจะมาหาเอง พระศิวลีปางนั่งอุ้มบาทนี้จัดสร้างตามตำรับโบราณโดยจานแผ่นยันมหาลาภแผ่นยันพระศิวลีจำนวน 108 แผ่นเป็นชนวนในการเททองหล่อพร้อมกับอุดผงยาวัสนาจินดามณีและฝังเม็ดพระธาตุพระศิวลีปลุกเสกที่วัดเขาแก้วชัยมงคล และเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2553 ได้นำไปปลุกเสกที่ถ้ำเต็งถ้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงพระบางประเทศลาวโดยมีหลวงปู่บุญโสภโนเป็นประธานพุทธาภิเษกบูชาองค์ละ 300 บาท
พิเศษ พระศิวลีนั่งอุ้มบาตรเนื้อโลหะ ขนาดฐาน 4 เซนติเมตร ใต้ฐานบรรจุพระธาตุพระศิวลีและตะกรุดโภคทรัพย์ บูชาอัตราพิเศษเพียง 399 บาท พระศิวลีปางนั่งอุ้มบาตรเนื้อโลหะ ขนาดบูชาหน้าตัก 5 นิ้ว ใต้ฐานบรรจุพระธาตุพระศิวลี แผ่นยันโภคทรัพย์ และผงพุทธคุณ บูชา 1,999 บาท พระศิวลีปางนั่งอุ้มบาตรบรรจุพระธาตุพระศิวลีทั้ง3ขนาดนี้บูชาได้ที่ วัดเขาแก้วชัยมงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย โทรศัพท์ 0854000101
ติดต่อได้ที่สำนักงานพระเครื่องวัตถุมงคล สุริยันจันทรา วชิรธรรมสาธิต 8 สุขุมวิท 101/1 บางนา กรุงเทพ โทรศัพท์ 02 399 2000 089 005 0554 มีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS โทร 083 618 4123 รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ในเว็บไซต์ www.suriyanjantra.com และ www.amulettv.com
ตัสสะเยวะตัณหายะอะเสสาเวลาคาเนโลโตจาโค
มีไม่กี่ไฟ ด่วนแล้ว ไฟ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระครูบาอาจารย์ สวดคาถา จุดเทียนชัยครับผม พุทโธ สัพพะโยตยาโน ธัมโมโล วิโยสัพโพธิมากันติเทสะติเทวะ ปันตุปเน
สังฆคุณังนะโมนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมาปะลายโนสังฆังลังพุทธมังคันติ เตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะปะล ยานุภาเว โตจะโภมุตตปะเตยานังอุตปะเตปัญญาอุตปะเตเว
โทนะพุทโธองค์โลองค์โลองค์โยนะพุทธัสสะ นะโมตัสสะองค์คนลงองค์เว อารมะโตตะนะโออาหัตนะโมโมละตังอะตังโมตังนะโมตัสสะนะโม
ตัณหาโภโนภาวิกานันทิราคาสาคันธังสังฆรัสสะตาราภินันทิเน สยติตังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังทัสสะเยวะตัณหายาเสสาวิราคานิโรโธจักโขปฏิปิสัพโภคติสาลายโยอิตังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยกัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ โตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเกเสปตะเวโภคะเลอภิเสเก พุทธานัง อัคคปะโตปะโมตะเตสุนาคตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสสุยิตังธรรมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกะวะนา
ณโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ครูบาชัยมงคลชัยธรรมโมได้จัดสร้างพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพระพุทธองค์ดำมารันทาเพื่อให้ผู้สนใจผู้ศรัทธาได้บูชาและนำรายได้สมทบทุนในการจัดสร้างหลวงพ่อพระพุทธองค์ดำมาลันทาองค์ใหญ่นี้ โดยมีรายการวัตถุมงคลดังนี้ 1. พระบูชาหลวงพ่อพระพุทธองค์ดำนารันทาเนื้อโลหะขนาด 5 นิ้วบูชา 2,500 บาท 2. พระกิ่งหลวงพ่อพระพุทธองค์ดำบูชา 400 บาท 3. ลูกแก้วพระพุทธองค์ดำบูชา 500 บาท 4. พระเนื้อผงด้านหลังฝังตะกรุดแช่น้ำมันหลวงพ่อดำบูชา 99 บาท นอกจากนี้ยังมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังให้บูชาอีกคือ ผ้ายันพระแม่โพธิ์ศพเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นผ้ายันปักมือใส่กรอบสวยงาม ผ้ายันเสือโคร่งจานมือผ้ายันฝ่ามือรับทรัพย์พิมพ์ฝ่ามือครูบาชัยมงคลและยันจานมือ พระศรีวลีปางลีลาเนื้อผงสวยงามมากและที่พิเศษคือตะกรุดสาริกาเล่นทองอุดผงอาถรรพ์สุดยอดเมตตามหานิยมที่กำลังมาแรงมากด้วยประสบการณ์และตะกรุดเถาวัลย์หลงแช่น้ำมันใส่หลอดพลาสติกพร้อมแขวนได้ทันทีบูชาดอกละ300 บาทติดต่อได้ที่วัดไซย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่โทรศัพท์ 054-661-063 054-661-063 และที่สุริยันจันทราซอยวชิรธรรมสาธิต 8 สุขุมวิท 101/1 บางนา กรุงเทพโทร 02-399-2000 02-399-2000 และ 089-005-0554 089-005-0554 รายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.suriyanjantra.com หรือพิมพ์ชื่อภาษาไทยง่ายๆ www.suriyanjantra.com พระพุทธองค์ดำนารันทาเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก การจัดสร้างครั้งนี้ครูบาชัยมงคลชัยธรรมโมเจ้าอาวาสวัดไทรย้อยได้ประกอบพิธีถวายสักการะขออนุญาตต่อพระพุทธองค์ดำที่วิหารนาลันทา และทำพิธีบอกกล่าวบรมครูปู่หมอชีวกโกมารภัจที่โบราณสถานโรงพยาบาลหมอชีวกกรุงราชคฤห์ รัฐพิหารประเทศอินเดียเป็นปฐมฤกษ์ก่อนเริ่มลงมือจัดสร้าง ในโอกาสฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ อันตรงกับวันวิสาขบูชาปี 2555 ครูบาชัยมงคลชัยธรรมโม คณะสงฆ์วัดไทรย้อย คณะศิษย์คณะศรัทธาสาธุชน และชาวตำบลไทรย้อยได้ร่วมกันจัดงาน ฉลองพุทธชยันตีวิสาขบูชาและพุทธาภิเษกสมโภชพระพุทธองค์ดำนาลันทา ที่วัดไทรย้อยตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน 2555 พระพุทธองค์ดำนารันทา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จากแดนพุทธภูมิ อิติปิโสภควา กาละวันนะพุทธปฏิมัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สาธุ สาธุ สาธุ